แล้วก็เครื่องเทศเพิ่มความหอมของเรา
ค่ะ
อะไรมั่งนะฮะสามอย่าง
ค่ะสามอย่างค่ะ ใบกะวาน ลูกเอ่อลูกผักชีเม็ดยี่หร่า
บดเองด้วยนะ ครับ เชฟ กระทะใบใหญ่เตรียมทำพะแนงหมู อืม ลืมแนะนำเชฟมีผู้ช่วยคนใหม่นะน้องวิใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้องวิ สาวเกาหลี
<laughs>
ยังก้มหน้าก้มตาอยู่เดี๋ยวเพื่อนๆคอย คอยแอบดู ความสวยงามของน้องวิ <laughs> น่ารักนั้นอยู่ในครัวก็ทำผมติดกิ๊บสวยๆ
อ๋อค่ะ
<laughs> นี่พริกพะแนงใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นพริกแกงพะแนงค่ะ
พริกแกงพะแนง พะแนงหมูนี่เรามีทุกวันเนาะ
ก็
ไหม
พักนี้ไม่ค่อยทุกวันค่ะอาจารย์มีเป็นบางวันค่ะเพราะหมูแพง
อ๋ออ๋อหมูแพง ใช่
หมูแพงก็ไม่ค่อยได้ทำ
แต่ถ้าทำก็ขายดีเนาะ
ก็ค่ะขายดีค่ะแต่ตอนนี้ก็ ต้องขายห้าสิบค่ะอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นห้า
จากเมื่อก่อนเราขายแค่สี่สิบ
ครับ เขาไม่มีอะไรเลยนี่หมูอย่างเดียวเลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะหมูล้วนๆเลย
เอ๊ะเราเคยทำพะแนงไก่ไหมฮะ
พะแนงไก่เหรอคะไม่ค่อยได้ทำค่ะอาจารย์
ไม่ค่อยทำเนาะ
นะคะ
อ๋อ
นะคะ เติมหัวกะทิไปไปละลายพริกแกงก่อน
พริกแกงของเรานี่ก็เจ้าประจำเนาะ
ค่ะเจ้าประจำค่ะ
มาสั่ง สั่งพริกแกงพะแนงเขาจัดมาให้ ตอนนี้เชฟก็ค่อยเบาแรงหน่อย คลิปก่อนหน้านู้น ทำอยู่คนเดียว
<laughs> เมื่อ
<laughs> อยู่ในครัวคนเดียว
เมื่อวานเมื่อวานก็ป่วยค่ะเมื่อวาน
โอ้
ทานยำ ท้องเสียเมื่อวาน
อ้าวไหนบอกเป็นสาวเกาหลี กินยำ
<laughs> กินได้หมดค่ะ
เนื้อหมู
อันนี้หมูนะคะ
ทำทีหนึ่งกี่กิโลครับเนี่ยหมู
สามโลค่ะอาจารย์
สันคอป่ะฮะ
ใช่ค่ะ สันคอ
สันคอสามกิโล
เดี๋ยวเคี่ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อ
อืม อันนี้เคี่ยว นานไหมฮะใช้เวลาเคี่ยว
ก็ครึ่งชั่วโมงค่ะอาจารย์
อ๋อนี่ไว้อย่างนี้ เคี่ยวแล้วเติมกะทิไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับครับ
เติมค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวพองวดเราก็เติมกะทิไป
อ่า แล้วนี้ก็เตรียมต่อ
ค่ะ
เคี่ยวไปคนไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เพื่อให้หมูมันนุ่มขึ้นนะไม่งั้นมันจะเหนียวเกิน นี่ฮะเคี่ยวไปเรื่อยๆก็เติมกะทิพองวดเราก็เติมกะทิไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ
จ้ะนี่ค่ะหนูจะเติมกะทิ เติมไม่หมดเลย
หมดเลยอันนี้หูหางใช่ไหม
ค่ะ หัวอย่างเดียวค่ะอาจารย์ หนูก็
อ๋ออ๋อพะแนงนี่ใช้หัวกะทิอย่างเดียว
ค่ะหัวกะทิอย่างเดียวค่ะ
ไม่มีการใช้หางฮะเพื่อนๆ ไม่ฉะนั้นมันจะไม่ไม่เข้มข้นเนาะ
ค่ะ นี่เราก็จะมาปรุงแล้วก็เคี่ยวต่อ
อืม เกลือน้ำตาลชูรส
ดูดูดู
และเพิ่มความเข้มข้นฮะ นมสด
ใส่ไปครึ่งกระป๋องค่ะ
นมสดครึ่งกระป๋อง แล้วก็เครื่องเทศเพิ่มความหอมของเรา
ค่ะ
อะไรมั่งนะฮะสามอย่าง
ค่ะสามอย่างค่ะ ใบกะวาน ลูกเอ่อลูกผักชีเม็ดยี่หร่า
บดเองด้วยนะ เข้าเครื่องบด หอมฟุ้งขึ้นมาเลยครับ
เดี๋ยวเคี่ยวต่อค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที
เคี่ยวต่อไป หวานหวานหน่อยนะ
ค่ะ มีหวานปลาแรมปลาแรมค่ะ ไม่ถึงกับหวาน
อืม นัวๆนะฮะ
ค่ะ
แต่ความมันต้องมาอันดับหนึ่ง ใช้แต่หัวกะทิเชฟบอก พะแนงก็เคี่ยวไปก่อนนะฮะ ก่อนเอาขึ้นพะแนง ต้องโรย ใบมะกรูดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใบมะกรูดซอย อืมหอม ใบมะกรูดครับ เรียบร้อย
จ้า เดี๋ยวยกก่อนนะคะ ระวังหลังค่ะอาจารย์ เดี๋ยวค่อยซื้อใส่
พะแนงก็ขายดีนะฮะ ออกมาปุ๊บหนึ่งก็ลูกค้าก็
แต่แต่ช่วงนี้ก็จะเบานิดนึงค่ะจากหลังโควิดลูกค้าก็บางคนก็เริ่มไปทำงานกันนะคะ
ทยอยสั่ง ฮะ อ่าครับ
เริ่มไปทำงานกันนักเรียนก็ไปโรงเรียนกันก็เริ่มเบาลงไปนิดนึง
ใช่ใช่
เราก็ทำกับข้าวน้อยลงไปนิดนึง แต่ก็มีพวกขาประจำก็เหมือนเดิมอะค่ะจ้ะ
ฮะ
ซื้อไปอย่างเดิม
มาดูเมนูอื่นๆของร้านพี่อ้อมหรือร้านเชฟทอง กันบ้างนะครับเนี่ยฮะ ขายดีครับ ที่เห็นพื้นที่ว่างๆเนี่ยบางที พอผัดพอแกงออกมาก็ขายหมดครับ บางอย่างเป็นหม้อใหญ่ๆก็คล่อง ใกล้หมดแล้ว ก็ผ่านไปผ่านมาแถวโพธิ์สามต้นนะครับซอยอิสรภาพ ยี่สิบเจ็ด ครับ แวะมาชิมมาช็อปมาชิมได้นะครับ